ลูกสาวคนสวยของคุณแม่โอภัคจีราค่ะ นับวันก็ยิ่งสวยมากๆถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะที่สุดเลยแหละค่ะ ถึงขนาดที่คุณแม่คนเก่งต้องขออนุญาตนำภาพมาเปรียบเทียบความเหมือนให้แฟนๆได้เห็นกันชัดๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่แม่ลูกที่มีบุคลิกภาพที่น่ารักสดใส หน้าตาของทั้งคู่เหมือนกันเป๊ะเชียวละค่ะ เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอเราคงจะได้เห็นนางเอกคนใหม่มาประดับวงการอย่างน้องแสนดีแน่นอนละค่ะปากกัดตีนถีบถึงวันนี้กำไรชีวิตที่สุดเลย สุดลำบากตอน 15 หลังจากก่อนหน้านั้นชีวิตสุขสบายสาวโอภัคจีราในวันนี้ไม่มีตังก็ต้องปากกัดตีนถีบสู้กันออกมา เรียกได้ว่าตอนช่วงเด็กๆนั้นไปอาศัยอยู่กับป้า อยู่กับบ้านเพื่อนบ้าง กะจะไปทำงานห้างเก็บป้ายสมัครประกวดตังรางวัลก็หลักล้าน รีบไปประกวดชนะ แต่ได้แค่โทรศัพท์กับตังรางวัลหลักหมื่น ก่อนนั้นเองก็ได้รับโอกาสกับอุ๊บวิริยะชวนไปประกวดมิสมอเตอร์โชว์ชนะเลิศ จากนั้นก็มีงานมาตลอดเจ้าตัวเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลย ไปถ่ายละครยังนั่งรถเมล์ต่อเรือข้ามฝั่งเพราะว่าบ้านอยู่ฝั่งธนนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าถัดมาเธอก็มีคนยื่นบทให้เป็นนางเอกสมัยก่อนนั้นต้องเก็บตัว ต้องแบบ keep look สุดๆ ห้ามออกไปเจอผู้คน เราทนรอไม่ไหวอีก 3 ชีวิตรออยู่จะกินอะไร มีคนเสนอบทร้ายมาก็ไปเล่นเป็นตัวอิจฉาเลย เป็นนางเอกต้องเก็บตัวให้เรียนการแสดง แต่เราไม่สามารถบอกผู้ใหญ่ได้ว่าเราต้องหาตังค์มีอีก 3 ชีวิตที่จะต้องดูแล แต่บทนางร้ายเนี่ยเขาบอกมา cast แล้วได้เลย โอ้บทนางร้ายเปลี่ยนชีวิตหลังจากเล่นละครไม่เคยหยุดเลยละค่ะแม่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดจริงๆ ในวันนี้เราเลยจะพาทุกท่านมาชมน้องแสนดีลูกสาวของคุณแม่โอกัน บอกได้เลยนะคะว่าพัฒนาการของสาวคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ จะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ